มาดูความเคลื่อนไหวกับการเลือกสวระดับจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้กันบ้างค่ะจากการสังเกตการณ์เพราะว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักนะคะโดยเฉพาะจังหวัดใหญ่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและสงขลาพบว่าเริ่มมีเบาะแสการจัดตั้งการรวมกลุ่มแล้วก็ล็อบบี้คะแนนให้กับคนในสังกัดค่ะช่วงนี้ไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกับคุณภัสราสิกคำรายงานสดจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะคุณภัสราคะ
ค่ะการเลือกรอบแรกในจังหวัดสงขลาก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีค่ะซึ่งทางผอ.กกต.สงขลาเองบอกว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีข้อร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องการทำผิดกฎหมายค่ะ
ค่ะเจ้าหน้าที่ที่เตรียมใส่วัตถุอุปกรณ์ที่จะแจกจ่าย
แต่ก็มีเบาะแสในเรื่องของการรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะลงสมัครเลือกสวค่ะ
ให้กับกตลแต่ละกลุ่มนะคะเมื่อพร้อมแล้วส่งสัญญาณด้วยนะคะ
แต่ผอ.เองก็บอกว่ายังไม่ถือว่ามีความผิดค่ะยังคงต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมค่ะ
จะได้แจ้งให้ทางกตลนะคะ ไปรับมอบวัตถุอุปกรณ์นะคะเพื่อสำหรับใช้ในการดำเนินการเลือกในรอบที่2 ค่ะ
ชวนคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะผู้สมัครสวที่ผ่านการเลือกระดับอำเภอของจังหวัดสงขลา
ตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวรอสัญญาณ สักครู่นะคะ ในระหว่างนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนการประมวลผลของระบบบริหารจัดการเลือกนะคะจัดทำประกาศผลการจับสลากเพื่อแบ่งสายนะคะเมื่อสักครู่นะคะโดยดำเนินการประมวลผลในระบบบริหารจัดการการเลือกนะคะ
ทยอยเข้ามาลงทะเบียนรายงานตัวเพื่อเข้าสู่การเลือกสวระดับจังหวัดค่ะ ซึ่งจัดขึ้นที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ ผู้สมัครเลือกสวที่ผ่านการเลือกระดับอำเภอของจังหวัดสงขลานั้นจาก
หลังจาก ประกาศผลการจับสลากแบ่งสาย
512 คนค่ะ พบว่าวันนี้มีผู้ไม่มารายงานตัว 8 คนจึงมีผู้เข้าเลือกทั้งหมด
ในระบบออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีการจัดทำ
504 คนค่ะ
ในส่วนของบัญชีรายชื่อผู้ที่จะ
มีกลุ่มอาชีพที่ 12 ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมไม่ต้องเลือกกันเองในรอบแรกค่ะเพราะว่ามีผู้ผ่านการเลือกระดับอำเภอเพียงคนเดียว
ใช้สิทธิ์เลือกนะคะในรอบที่ 2 ของแต่ละกลุ่มนะคะ ในระหว่างนี้ นะคะก็จะมีการจัดทำเอกสารแนะนำตัวนะคะที่จะแจกจ่าย
ด้านผอ. กกต. สงขลากล่าวว่าการเลือกสวที่ผ่านมานั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีค่ะ
ให้กับท่านผู้ผ่านการเลือกขั้นต้นของแต่ละกลุ่มทุกท่านนะคะเพื่อศึกษาเอกสารก่อนนะคะ
ยังไม่มีข้อร้องเรียนเกี่ยวกับการกระทำความผิดกฎหมาย
จะให้เวลาในการศึกษาเอกสารอยู่ประมาณ 30 นาที
แต่ก็มีการแจ้งว่ามีการรวมกลุ่มกันสมัครเพื่อหัวการเลือกสวจึงจัดเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงและก็พบเบาะแสบ้างแล้วค่ะ
ก็คือมีเบาะแสว่ามีการรวมกลุ่มกันเพื่อมาสมัครนะคะแต่ว่าถ้าเบาะแสแค่ว่ารวมกลุ่มกันเพื่อมาสมัครเนี่ยถ้ายังไม่ได้กระทำความผิดก็ยังถือว่ายังไม่ชัดเจนว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้นเพราะว่าผู้สมัครเองเขาก็มีเพื่อนมีญาติพี่น้องซึ่งกฎหมายไม่ได้ห้ามว่าสามารถชวนเพื่อนอะไรมาสมัครนะคะก็มีประมาณเพียงแค่นี้ค่ะว่ารวมกลุ่มกันมาเพื่อมาสมัครแต่ในเรื่องของการกระทำผิดเช่นว่าเรียกรับหรือว่าจ้างให้มาสมัครอันนี้ยังไม่มีค่ะ
ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตค่ะมีผู้มารายงานตัว 115 คนจากผู้ผ่านระดับอำเภอ 116 คนค่ะโดยผู้ที่ไม่มารายงานตัววันนี้อยู่กลุ่มอาชีพที่ 12 ค่ะหรือว่ากลุ่มอาชีพผู้ประกอบการอุตสาหกรรมโดยจังหวัดภูเก็ตพบว่ากลุ่มอาชีพสื่อมวลชนไม่มีผู้สมัครค่ะและครั้งนี้ก็มีการเลือกระดับจังหวัดก็มีความเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีค่ะ ขณะที่บรรยากาศเลือกสวระดับจังหวัดสตูลนั้นนอกจากผู้สมัครสวแล้วทางไอลอก็มีการส่งทีมร่วมสังเกตการเลือกสวด้วยว่าจะมีการจัดตั้งขนคนหรือว่าพยายามหรือว่ามีการส่งโพยในการเลือกให้กันหรือไม่ค่ะแล้วก็จะมีการดูว่าเจ้าหน้าที่มีการจัดการเลือกได้เรียบร้อยดีหรือไม่รวมทั้งการนับคะแนนแล้วก็ประกาศผลด้วยค่ะ ส่วนอีกจังหวัดหนึ่งค่ะจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งจัดขึ้นที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชก็เป็นไปด้วยความคึกคักเช่นเดียวกันค่ะเนื่องจากที่นี่มีผู้สมัครรวมกว่า 801 คนมีทั้งอดีตข้าราชการบุคคลที่มีชื่อเสียงขณะเดียวกันก็มีข้อมูลค่ะว่ามีความเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมืองที่พยายามล็อบบี้เพื่อหาคะแนนให้กลุ่มของตนเองผ่านการเลือกในระดับจังหวัดค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนก็ยังคงขาดพยานหลักฐานที่เป็นรูปธรรมค่ะจึงยังดำเนินการได้ไม่มากนัก ส่วนการร้องเรียนที่ผ่านมานั้นมีการแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรชะอวดแล้วซึ่งทางพนักงานสอบสวนก็ได้มีการส่งเรื่องให้กับกกต.นครศรีธรรมราชแล้วค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศสดที่บริเวณมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะตรงนี้ก็เป็นการจัดให้กับประชาชนทั่วไปแล้วก็ผู้ติดตามเข้ามาสังเกตการเลือกสวระดับจังหวัดผ่านจอมอนิเตอร์เช่นเดียวกันซึ่งตอนนี้เองก็อยู่ระหว่างการจัดเตรียมสถานที่หลังจากที่มีการจับสลากเลือกสายแล้วค่ะ
ขอบคุณคุณภัสราค่ะ
ขอบคุณครับ